สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้กับผมอันทิชาญคูหาเรืองรองครับรายการโดยความร่วมมือนะครับของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับร่วมกับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับในการถ่ายทอดเรื่องราวนะครับของการขับเคลื่อนสังคมด้วยคุณธรรมครับคุณผู้ชมครับวันนี้เองนะครับต้องยอมรับครับว่าในสังคมนั้นต้องการนะครับบุคลากรที่จบมาจากสายอาชีวศึกษาครับคนที่สามารถที่จะผลิตชิ้นงานสามารถที่จะผลิตอาชีพนะครับต่อตัวเองแล้วก็ต่อสังคมได้เลยแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดครับวันนี้เราคงไม่ได้พูดว่าเราต้องการแค่คนเก่งเข้ามาในสังคมครับคนดีเป็นสิ่งสำคัญมากที่สังคมไทยนั้นตอนนี้เองต้องการเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเราเก่งวิชาความรู้แต่หากเราไม่ใช่คนดีไม่มีคุณธรรมขาดศีลธรรมต่างๆเนี่ยก็ทำให้สังคมนั้นวุ่นวายไปได้ครับและในวันนี้เองครับการที่เรานั้นจะผลิตบุคลากรทางด้านของอาชีวศึกษาขึ้นมาเนี่ยจะมีวิธีการอย่างไรบ้างครับที่จะทำให้พวกน้องๆเนี่ยเขามีทั้งความเก่งและความดีควบคู่กันไปด้วยวันนี้เราจะมาพูดคุยในประเด็นของการสร้างคนในเรื่องนี้กันนะครับกับทางด้านของดร.พงศักดิ์ วงษ์ป้อมครับท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ดีครับ
ครับตอนนี้เอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปสัก10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเรามองดูว่าในตลาดเองเนี่ยเขาจะมีความต้องการเกี่ยวกับเรื่องของนักเรียนสายสามัญนะฮะหรือว่าสายทางด้านของอุดมศึกษาเข้ามาแต่ว่าปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปละ
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ยสังคมเนี่ยเราต้องการสายอาชีวศึกษาสายอาชีพเนี่ยเข้ามาอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะอันนี้พูดถึงเรื่องของการสร้างคนก่อนเลยดีกว่าครับว่านอกเหนือจากเรื่องของการที่จะทำให้เขาเนี่ยเป็นคนเก่งแล้วเนี่ย ทางสถาบันของเราเนี่ยครับเรามีการปลูกฝังเรามีการวางนโยบายไว้อย่างไรบ้างครับเรื่องของการสร้างคนดี
ครับ ก็ต้องย้อนกลับไปในส่วนของนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
นะครับแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ที่จะพยายามจะ เพิ่มปริมาณผู้เรียนในด้านสายอาชีพ
ครับ
นะครับในเวลานี้ตัวเลขพยายามจะไปให้ถึง 60-40 ในเวลานี้อาจจะอยู่แค่ 50-50 นะครับในส่วนของกำลังคนอาชีวะ
ครับ
ทีนี้ย้อนกลับมาถึงวิทยาลัย ว่ามีส่วนในการผลักดัน เป็นองค์กรคุณธรรมอย่างไรนะครับเราก็ต้องมองย้อนไปว่าณเวลานี้สังคมหรือสถานประกอบการเอง
ครับ
ต้องการคนดีมากกว่าคนเก่ง
ครับ
ทีนี้เราในฐานะที่เป็นองค์กรที่ผลิตกำลังคนโดยเฉพาะนักศึกษาอาชีวะ
สร้างคนนะ
นะครับสร้างคนพยายามคือนโยบายของอาชีวะเนี่ยพยายามจะเป็นอะไรเขาเรียกคำขวัญอาชีวะสร้างชาติ
ครับ ครับ
นะครับก็พยายามจะผลิตกำลังคน เพื่อสนองตอบต่อความต้องการของการพัฒนาประเทศ
ครับ
นะครับในส่วนของวิทยาลัยเอง ก็ จะพยายามเน้นในเรื่องของ ให้เด็กนั้นมีคุณธรรมโดยเราจัดกิจกรรมผ่านนักศึกษาองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย
อืม ครับ
ก็จะเหมือนกับเป็นตัวแทนของนักศึกษาทั้งวิไล
ครับ
นะครับในการคิดในการปฏิบัติคือเขาจะเป็นผู้นำ นะครับในส่วนขององค์กรตัวนี้ในการขับเคลื่อน
คือเอาง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมปกติเนี่ยเราเรียนในห้องเรียนใช่ไหมฮะเราก็จะถ่ายทอดวิชาความรู้แล้วแต่สายอาชีพนั้นๆที่เราถ่ายทอดไปแต่ว่าการที่จะทำให้เขาเนี่ยมีประสบการณ์และพบเจอผู้คนในสังคมได้จริงๆเนี่ยก็คือการที่ต้องให้พวกเขาเนี่ยออกมา
ครับ ครับ
ได้สัมผัสกับบรรยากาศได้สัมผัสอะไรกับสังคมส่วนนอกก็คือองค์การช่างเทคนิคในอนาคต
นะ ครับครับ
ครับตัวนี้
ก็ในส่วนของทางเทคนิคในอนาคตแห่งประเทศไทยเนี่ยเราจะมีชมรมต่างๆ
ครับ ครับ
ซึ่งชมรมตัวนี้ก็จะสนองตอบในการเรียนสายอาชีพ แล้วที่สำคัญคือการเรียนสายอาชีพเนี่ยทางกระทรวงเองทางสสเองพยายามจะให้เด็กออกไปบริการสังคมให้มากที่สุด
ครับ อืม
แม้แต่โครงการที่เราทำทุกปีคือโครงการวิกฤตจิตอาสา
ครับ
นะครับคือจะใช้วิชาชีพไปบริการสังคมนะครับในส่วนของ ไม่ว่าจะเป็นอาชีวะอาสาก็ดีนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่หรือสงกรานต์ที่ประชาชนเดินทางกันเยอะๆนะครับนักศึกษาอาชีวะนี่ก็จะออกไปตามศูนย์ต่างๆเพื่อบริการประชาชน
ครับ อันนั้นคือเรื่องของจิตอาสา
ครับจิตอาสาในส่วนขององค์กรคุณธรรมที่วิทยาลัยดำเนินการเราก็จะผ่านชมรมวิชาชีพนะครับผ่านชมรมต่างๆซึ่งจะมีตามสาขาเขาผู้เรียนอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับก็ขับเคลื่อนในตัวแทนนั้นก็จะมีองค์การจะเป็นบอร์ดใหญ่เสร็จแล้วก็จะมีองค์กรที่เป็นตัวแทนแต่ละชมรม
อืม ครับ
เป็นตัวแทนของนักศึกษาทั้งวิทยาลัยในการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมตัวนี้
ครับ
นะครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
นะฮะคราวนี้เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยตอนต้นเนี่ยอาจารย์บอกว่าความจริงเนี่ยเรามองไปถึงเรื่องของความต้องการของสถานประกอบการด้วยนะครับจากนโยบายของทางกระทรวงศึกษาธิการเองนะครับทางสำนักงานการอาชีวศึกษาเองเนี่ยเราก็ได้วางกำหนดกันเอาไว้ภายในคณะผู้บริหารภายในองค์กรของเราเนี่ยของสถาบันเนี่ยเราก็มีการวางแผนกันเอาไว้กับหน่วยงานที่เขามีความต้องการกับบุคลากรจริงๆอย่างผู้ประกอบการไงฮะเขาได้เข้ามามีส่วนร่วมยังไงบ้างไหมครับ
ก็มีนะครับในส่วนของการที่เขาหนึ่งในส่วนของการรับนักศึกษาฝึกงาน
ครับ อือฮึ
นะครับเข้าไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพ
ครับ
นะครับอันนี้คือการมีส่วนร่วมซึ่งเป็นนโยบายของสสเหมือนกันที่จะผลิตกำลังคนด้านทวิภาคี
อืม
นะครับก็สถานประกอบการก็มาเข้ามามีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักสูตรเองเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพให้กับเด็ก
ครับ อืม
ที่ทำยังไงจะจบออกไปแล้วตรงกับความต้องการของสถานประกอบการให้มากที่สุด
ครับ
นะครับในส่วนนี้ก็คือเน้นในเรื่องของ คุณธรรมจริยธรรมบางที่เนี่ยเราอาจจะเทคโนโลยีเราอาจจะไม่ทันสถานประกอบการเพราะฉะนั้นไปเรียนรู้ในอนาคตไปเรียนข้างหน้าได้แต่ที่สถานประกอบการต้องการอยากให้ฝึกเด็กมีคุณธรรมมีความรับผิดชอบตรงต่อเวลาเสียสละ
อืม ครับ
มีจิตอาสานะครับซึ่งพวกนี้อยากให้ นักศึกษาของวิไลแต่ละวิไลฝึกนะครับส่วนเทคโนโลยีนะไปต่อยอดที่ในสถานประกอบการได้
ไปต่อยอดเอาคือเอาง่ายๆเลยปูพื้นฐานมาสร้างคนดีให้กับเราหน่อยเถอะ
ครับ ครับ
เมื่อเข้ามาไม่ต้องห่วงเลยนะ
ครับ
เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันฝึกสอนเขาเรียกว่าอะไรมันฝึกสอนมันฝึกฝนกันได้
ครับ
แต่คนดีที่เขาต้องการเนี่ยพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาความกตัญญูรู้คุณเขาต้องการ
ครับ ครับ
ครับอย่างที่อาจารย์บอกว่าเรามีการทำในเรื่องของเป็นเขาเรียกว่าอะไรฮะเป็นโครงการหรือว่าเป็นหลักสูตรที่ผ่านไปกับทางชมรมต่างๆเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเรามีการฝึกฝนอะไรกับเขาบ้างครับ
ก็ในส่วนของการดำเนินการในส่วนของชมรมวิชาชีพต่างๆเราก็จะมีคณะกรรมการเสร็จแล้วคณะกรรมการตัวนี้ก็จะไปคิดว่ากิจกรรมต่างๆที่เขาจะสนองตอบนโยบายของวิไลเอง
ครับ
ของสสเองหรือแม้แต่ของกระทรวงเองเนี่ยเขาจะต้องคิดกิจกรรมอะไรออกมานะครับก็คล้ายๆกับ ต้องมีการมีส่วนร่วม
อืม
ของคน
ของนักเรียนด้วย
ของนักเรียนเขาต้องคิดเองเพราะเราเป็นเด็กโตแล้วนะครับเราจะไปแค่จัดกรอบให้เขาไม่ได้เขาก็ต้องคิดมา
ครับ <chuckles> อืม
ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยการแข่งขัน ROV อย่างเงี้ย
ครับ
นะครับผมก็จัดแข่งเลยเพราะเด็กเขาชอบอยู่แล้วทำยังไงจะให้ดึงเขามาแล้วให้มันเกิดประโยชน์นะครับให้เกิดทักษะในเรื่องคอมพิวเตอร์ด้วย
เออ อืม ครับ
การทำงานเป็นทีมด้วยนะครับแล้วก็ดึงตรงนี้เขาก็จะคิดออกมา
ครับ
แล้วก็เสนอแผนขึ้นมา
อื
เสนอแผนขึ้นมาเราก็มีหน้าที่กลั่นกรองผ่านคุณครูที่ปรึกษาผ่านรองฝ่ายจนมาถึงผู้อำนวยการแล้วก็อนุมัติโครงการเสร็จแล้วก็ทำแผนปฏิ
ม ครับ ครับ อืม
บัติการประจำปีก็จะออกมาเป็นแผนแล้วก็เอาแผนตัวนั้นขับเคลื่อนในแต่ละปีนะครับก็จะเป็นรูปเป็นร่างที่สำคัญคือการขับเคลื่อนตัวนี้ต้องให้นักศึกษาเขามีส่วนร่วม
ครับ อืม ให้เด็กๆด้วย คือไม่ใช่ว่าเราไปจัดแจงแต่งตัวอะไรให้กับเขาไม่ใช่
ครับ
คือต้องดูด้วยว่าเขานั้นมีความคิดเห็น มีความต้องการอย่างไร
เขาต้องการอย่างไร ครับ
อา
และที่สำคัญคือกิจกรรมต้องสนองตอบวัยของเขาด้วย <laughs> เพราะเราเป็นเด็กโตเด็กวัยรุ่นนะครับ
<laughs> อันนั้นเขาเรียกว่าเป็น gimmick เนาะที่
ครับ
เราจะหาเทคนิคในการที่จะดึงให้เขาเนี่ยมาเข้าร่วมกิจกรรมกันเยอะๆเออครับคราวนี้เนี่ยอาจารย์ครับอย่างเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยคือหลายคนเนี่ยมองนะครับว่าถ้าเกิดว่าผลิตเด็กอาชีวศึกษาออกไปแล้วเนี่ยทางสถานประกอบการแน่นอนที่สุดแหละใครมาเป็นพนักงานใครมาเป็นเจ้าหน้าที่ภายในองค์กรเนี่ยเราก็ต้องการความซื่อสัตย์สุจริตเปรียบเทียบเช่นกันเลยถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยเติบโตขึ้นมาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่ามีอาชีพมีธุรกิจของตัวเองเนี่ย
ครับ
ทางสังคมก็ต้องการความซื่อสัตย์สุจริตด้วยตัวนี้นะฮะเรามีการสะท้อนยังไงให้เขาเนี่ยได้เห็นครับว่าสังคมอะต้องการตัวนี้และ ความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยมันจะทำให้ตัวเขานั้นประสบความสำเร็จได้ครับ
คือตอนนี้เห็นชัดเลยนะครับเราส่งเด็กไปฝึกงานเนี่ย
ครับ
เด็กบางคนไปฝึกงาน1ภาคเรียนหรือ1ปีการศึกษาเนี่ย
ครับ
บางคนได้เป็นพนักงานประจำในบริษัทนั้นเลย
คือแค่ไปฝึกงานก่อน
เพราะอะไรครับ ครับ
อา
เพราะว่าในหลักสูตรนี้จะบังคับว่านักศึกษาจะต้องฝึกงานอย่างถ้าไม่เรียนทวิภาคีก็จะฝึกงาน
ครับ
5-6 เดือนแต่ถ้าเป็นหลักสูตรทวิภาคีคือกึ่งหนึ่งของหลักสูตร
อืม ครับ
อย่างน้อยก็1ปีนะครับอันนี้เวลาเขาไปทำเนี่ยเขาจะรู้เลยว่า1การไปทำงานกับคนเนี่ยสิ่งที่เขาได้คืออะไร
ครับ
นอกจากนั้นไม่ว่าจะเป็นรายได้แล้วการทำงานกับคนเรื่องของ เรื่องของการปรับตัวการอะไรก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายจริงๆแล้วมีสถานประกอบการบางแห่งพอเหมือนกับเป็นด่านทดสอบ
ครับ อืม
พอจบไปแล้วเขารับเข้าทำงานเลยก็มีครับ
คือต้องการเลย คือเห็นแล้วว่า
ก็ไปต่อยอดเลย
เออ
นะครับอันนี้ก็มีหนังสือมาที่วิไลอยู่เด็กที่จบปวส2ของที่วิไลเนี่ยประมาณเกือบ10คนรับเข้าเป็นพนักงานประจำเลย
ครับ แสดงว่าตัวเนี้ยครับอาจารย์มันก็เป็นดัชนีชี้วัดความสำเร็จของการวางแผนของทางวิทยาลัยเลย
ครับ
นะครับเพราะว่าคือไม่ต้องใครพูดเนาะไม่ต้องใครเข้ามาทดสอบเลยแต่ว่าสถานประกอบการเขาเห็นเนี่ยเขารับเลย
ครับ เขาเห็นเขารับเข้าเลย คล้ายๆแล้วก็มันก็จะส่งต่อมาถึงรุ่นน้องด้วย
อืม ครับ
รุ่นน้องก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยว่ารุ่นพี่ไปทำตรงนี้แล้วนะแล้วก็เป็นตัวอย่าง แล้วจบแล้วมีงานทำเลย
ครับ
นะครับอย่างน้อยเวลาเขาเหมือนกับเป็นการประเมินเบื้องต้นว่าไปทำงานประมาณ 5-6 เดือนหรือ1ปีเนี่ยเป็นการทดสอบเขาถ้าเขาก็อยู่ได้เขาปรับตัวได้เขามีอะไรอ่ะมีเรื่องของวินัยเรื่องของระเบียบเรื่องของจิตอาสาอะไรก็แล้วแต่นะครับที่สังคมกำลังต้องการตอนนี้เขาพอเขาผ่านตรงนี้ปุ๊บ
ครับ อืม ครับ อืม
เขาก็สามารถไปต่อยอดไปเป็นพนักงานประจำได้เลย
ก็เรียกได้ว่าเป็นดัชนีชี้วัดความสำเร็จของการขับเคลื่อนโครงการจากทางอาชีวศึกษาจากทางวิทยาลัยเองแล้วก็ยังเป็นของขวัญชิ้นโบแดงให้กับเด็กๆตัวเขาเองด้วยที่เขาสามารถปฏิบัติ
ครับ ครับตัวเขาเองด้วยผู้ปกครองด้วยครับ
เออ ครับ
แล้วมันก็จะส่งผลมาถึงวิไลเห็นรุ่นพี่มีงานทำปุ๊บมันก็เป็นการเพิ่มปริมาณผู้เรียน
ครับ อืม น้องๆก็เริ่มแบบว่าเห็นก็ทำตามมี idol มีต้นแบบไปนะครับอาจารย์เมื่อสักครู่อาจารย์พูดบอกว่าเวลาเราจะคิดกิจกรรมอะไรให้กับเขาเนี่ยคือต้องดูด้วยว่าในวัยของเขาเนี่ยสนใจอะไรแบบไหนแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยด้วยวัยความคึกคะนองของเขาเองเนี่ยครับในการที่เราจะบ่มเพาะเขาเนี่ยเรื่องของวินัยนะครับเรื่องของความซื่อสัตย์เรื่องของความสุจริตหรือว่าเรื่องของจิตอาสาเองเนี่ยต้องมีวิธีการยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับ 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 คือบางเด็กบางทีเด็กโตเราก็ไม่อยากบังคับมากเราก็พยายามปลูกฝัง
ครับ
ให้มีการเสียสละให้มีความมีส่วนร่วมนะครับแต่ถามว่าบางทีมัน
อืม
100% ไหมมันก็อาจจะมี นอกลู่นอกทางนิดหน่อยนะครับแต่เราเอาส่วนใหญ่ไว้นะครับอย่างน้อยให้เขาอยู่ในกฎระเบียบแล้วก็ที่สำคัญคือ
ครับ ครับ
กฎเกณฑ์ตรงนี้เราไม่อยากไปบังคับเขาบางทีเราก็เด็กปวสนี่เขาเด็กค่อนข้างโต
อืม โตแล้วครับ
เราก็พูดด้วยหลักการและวิธีการ
ครับด้วยเหตุผล
เหตุผลที่ว่าจะทำยังไงให้เขาเป็นผู้นำรุ่นน้องนะครับปี 1ปี2ที่เข้ามาใหม่อย่างเงี้ย
อืม ครับ
นะครับก็ให้รุ่นพี่ดูแลรุ่นน้อง
ครับ
นะครับแล้วก็พยายามจะให้เขา ออกบริการสังคมให้มากโดยเฉพาะชุมชนของตัวเอง
ครับ
นะครับจบจากโรงเรียนนี้มาคุณลองไปทำดิมีบางทีโรงเรียนประถมศึกษาเงี้ยขอความอนุเคราะห์มาไปดูไฟให้หน่อยไปดู
อืม
สัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ให้หน่อยจานดาวเทียมอะไรพวกเนี้ย
ครับ
เราก็จะเอาเด็กที่จบมาจาก โรงเรียนนั้นแหละนะครับแล้วก็ไปบริการเขาก็มีความภูมิใจการแต่งกายอะไรพวกนี้
อืมได้กลับไป
ครับได้บริการในพื้นที่ของ
คืนความดีใช่ไหมครับ
โรงเรียนของตัวเองชุมชนของตัวเอง
เออ ครับ
อย่างหมู่บ้านบางที เสียงตามสายอย่างเงี้ยยกตัวอย่าง
ครับ
ในหมู่บ้านก็เอานักศึกษาอิเล็กทรอนิกส์ไปดูเครื่องเสียงให้หน่อยอะไรเงี้ยนะครับเขาก็เกิดความภูมิใจ
อืม
เขาเข้าไปแล้วนะครับ
คือดูแล้วเนี่ยมันเป็นส่วนร่วมจริงๆที่เรารวบรวมกันระหว่างภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นด้านของวิชาการไม่ว่าจะเป็นด้านของนโยบายไม่ว่าจะเป็นด้านของสังคม
ครับ
นะฮะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคือเด็กเนี่ยได้มีเวทีได้มีพื้นที่ในการฝึกฝน
ครับได้แสดงออก
ได้แสดงออกด้วย
ครับ
นะครับเสียงสะท้อนกลับมาล่ะครับอย่างชุมชนอย่างเงี้ยเขาสะท้อนกลับมายังไงบ้าง
ชุมชนให้ความเชื่อถือ
ครับ
นะครับใน ดัชนีชี้วัดคือเรื่องของการเพิ่มปริมาณผู้เรียน
อืม
ก็ผู้ปกครองก็จะให้ความสำคัญเรื่องของสถานศึกษาแห่งนี้ก็ส่งเด็กลูกหลานเข้ามานะครับนอกจากนี้ก็คือ1เรียนอาชีวะเนี่ยสโลแกนของเราคือระหว่างเรียนต้องมีรายได้
ครับ อืม
รายได้มาจากไหนรายได้มาจากการฝึกงาน
ครับ
นะครับบางคนใช้เทคโนโลยีในการขายของออนไลน์ก็มี
อืม
นะครับเด็กผมเนี่ยบางทีประสบผลสำเร็จวันนั้นเอามาอัดรายการ จะประเมินสถานศึกษาปรากฏว่าถามว่าวันหนึ่งขายเดือนหนึ่งได้เท่าไหร่ 7-8 แสน
โอ้โฮอันนี้
อันนี้ยังไม่ได้หักต้นทุนนะ
เป็นผู้ประกอบการได้เลยนะ
ครับขณะเดียวกันเขาเรียนไปด้วย
ครับ อา
ก็บอกนักเรียนทำมาตั้งแต่ปีไหนเขาบอกว่าตั้งแต่ปวส
ครับ
ตอนนี้เขาอยู่ป.ตรีราชภัฏ
อืม
ก็สร้างบ้านสร้างรายได้
อืม
นะครับอันนี้คือแล้วที่สำคัญคือจบแล้วต้องมีงานทำ
ครับ
นะครับก็เป็นสโลแกนของอาชีวะ
ก็เป็นการเปลี่ยนมิติเลยจากการเรียนรู้ในสมัยอดีตที่เราบอกว่าเรียนจบแล้วไปหางานทำแต่ณปัจจุบันเนี่ยเราพูดได้ตามตรงเลยว่าเขาสามารถที่จะเรียนสามารถที่จะมีรายได้ระหว่างเรียนแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความรับผิดชอบคือคุณธรรมที่ตัวเขาเองต้องมี
ครับ ครับ ความรับผิดชอบ ใช่ ต้องมีตัวนี้
นะครับ ครับอาจารย์ครับด้วยตอนนี้เนี่ยด้วยกระแสสังคมต่างๆเนาะมันก็จะมีเรื่องในวัยของเด็กๆในวัยของเยาวชนเนี่ยที่จะพูดถึงเรื่องของสิทธิเสรีภาพเนี่ยการที่เราบ่มเพาะกับเขาให้เขาเข้าใจ เรื่องของหลักคุณธรรมเนี่ย มันไปเชื่อมต่อกับเรื่องของความสิ่งที่เขาต้องการเรื่องของสิทธิเสรีภาพได้ยังไงบ้างครับ
ก็ จริงๆแล้วเราต้องคุยด้วยเหตุผล
อืม
นะครับถามว่ามีไหมเพศที่นอกลู่นอกทางก็มีแต่ว่าส่วนน้อยนะครับแล้วโชคดีอย่างคือเราอยู่ในอำเภอสิ่งแวดล้อมอาจจะไม่ยั่วยุมากนักนะครับไม่เหมือนกับเมืองใหญ่ๆ
ครับ อืม <laughs> ครับ
นะครับแล้วก็เด็กส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในค่อนข้างอยู่ในระเบียบวินัยแล้วก็เชื่อฟัง
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ เราก็จะปลูกฝังอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
อืม ครับ
วันสำคัญต่างๆเนี่ยเราก็จะเอาเด็กพวกนี้ออกไปบริการแล้วที่สำคัญคือ ของอาชีวะเนี่ยเพลินผมรับผิดชอบลูกเสือซึ่งเป็นลูกเสือจิตอาสาพอดีแล้วก็เป็นจิตอาสา904เพราะฉะนั้นเวลาไปพัฒนาอะไรผมก็จะออกในรูปของจิตอาสา
ครับ อืม
นะครับใช้โครงการพวกนี้แล้วเด็กเขาก็จะเต็มใจ
ครับมีความภาคภูมิใจ
นะครับก็จะมี ภาคภูมิใจเวลาออกไปปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็พยายามจะปลูกฝังคุยด้วยเหตุผล พยายามใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ <laughs> ในการ
ครับ คุยกับเขา
ครับไม่อยากบังคับเพราะว่ายิ่งเรื่องของทรงผมทรงอะไรแล้วเราก็
อืม
ไม่ให้น่าเกลียดมากบางทีก็ไว้หนวดไว้เคราเราก็บอก
ครับ
มันยาวไปแล้วนะอะไรก็
แต่บางทีเรื่องของเรื่องเนี่ยนะบางทีถ้าเกิดว่าไม่เชื่อฟังในสถานศึกษาเนี่ยเขาออกไปเจอผู้ประกอบการที่ฝึกงานเนี่ยเขาก็จะรู้เลยว่าโลกแห่งความเป็นจริงมันเป็นไง
ใช่ อย่างส่วนหนึ่งเนี่ยที่
ครับ
ที่ไปทำงานผมส่งเด็กไปฝึกงานส่วนใหญ่ต่างประเทศญี่ปุ่นด้วย
ครับ
ก็จะมีประเภทที่ก็จะบอกเขาตลอดเรื่องของการเจาะหู
อืม
เรื่องของการสัก
ครับ
เพราะญี่ปุ่นตรงนี้เขาจะไม่เอาเลยแม้แต่บริษัทไทยที่เป็นบริษัทใหญ่ๆเองเหมือนกัน
อืม
ถ้าสัมภาษณ์แล้วอยู่นอกอะไรนอกร่มผ้าใช่ไหม
อาครับ
เห็นชัดเจนเนี่ยเขาไม่เอา
ก็ไม่เอาเลย
ก็เลยต้องบอกเขา
ครับ
บางทีเขาอาจจะทำด้วยความคึกคะนองทำตั้งแต่มัธยม
ครับ
พอมาเข้ากับเราเนี่ยหูเนี่ยอุดได้ไหมหรือปล่อยให้มันเต็มได้ไหมอย่าไปเจาะไปถ่างไว้เพราะว่าเราทำตอนนี้เราอาจจะไม่คิดอะไรแต่พอไปโตขึ้นไปไปทำงานจริงๆเราจะเสียสิทธิ์
อืม ครับ คือเราไม่ว่ากันล่ะแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยให้รู้ว่าในสิทธิเสรีภาพต่างๆเนี่ยครับคุณผู้ชมแต่ว่านอกเหนือจากตัวเราเองแล้วเนี่ยกระแสสังคมนั้นเขามีอะไรที่ก็เป็นหน้าที่ของเขาก็เป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกันที่เขาจะมาพูดคุยกับเราแต่ว่าการที่เราจะปลูกฝังให้กับเด็กๆเนี่ยรู้จักพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาแล้วก็ความกตัญญูรู้คุณเนี่ยถือได้ว่ามันจะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับตัวเขาเองเลย
ครับ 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 ใช่
นะครับวันนี้อยากให้อาจารย์ฝากบอกไว้สักนิดนึงครับว่าเราอยากเห็นอนาคตของชาติอยากเห็น นักศึกษานะครับที่เป็นอาชีวศึกษาเนี่ยมีคุณธรรมกันเพื่อที่จะช่วยกันพัฒนาประเทศชาติเนี่ยฝากไว้สักนิดนึง
ก็จริงๆแล้วคุณธรรมนะครับก็ตามที่สโลแกนนะครับคุณทำได้ทุกสถานศึกษาทุกองค์กร
ครับ อืม
นะครับเริ่มจากที่ตัวเองโดยเฉพาะผู้นำ
ครับ
ก็ต้องผู้นำก็ต้องเริ่มก่อนนะครับแล้วก็ส่งต่อไปยังบุคลากรต่างๆภายในวิทยาลัยให้มีส่วนร่วมแล้วก็ขับเคลื่อนไปพร้อมกัน
ครับ
นะครับทุกองค์กรสามารถขับเคลื่อนได้หมดนะครับก็เริ่มแรกเราก็ทีแรกเราก็ขับเคลื่อนก็อาจจะใช้วงเล็กๆแล้วก็ค่อยขยายไปที่สำคัญคือต้องการมีส่วนร่วม
อืม ครับ นี่แหละครับคือความสำคัญที่สุดนะครับว่าเราต้องมีส่วนร่วมกันแล้วก็ในตัวขององค์กรเองนั้นต้องมีความชัดเจนกับเรื่องนี้ครับนี่คือหนึ่งตัวอย่างนะครับของการสร้างอนาคตของชาติไปสู่วัยเยาวชนเนี่ยแหละฮะปลูกฝังกับเขานะครับให้เขานั้นมีความรู้คู่คุณธรรมครับนอกเหนือจากความเป็นคนเก่งแล้วต้องเป็นคนดีด้วยจะมาช่วยเกื้อกูลให้สังคมนั้นสังคมไทยของเรานั้นอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับ
ทุกคนในองค์กร นะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าครับทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนั้นมีเรื่องราวดีๆมาฝากให้กับเราครับ
ฮัลโหล เช้านี้พี่ไม่เข้าออฟฟิศนะ พี่ส่งข้อมูลให้ทางอีเมลแล้ว แล้วก็ช่วยเข้าเว็บไซต์สำนักงานคลิกอัปโหลดข้อมูลใหม่ให้พี่ด้วย พี่ขอแบบอัปเดตล่าสุดนะ แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่พี่ไลน์บอกไว้ตามลิงก์ในมือถือเธอด้วย เอาไว้แจ้งข้อมูลการทุจริตคอร์รัปชัน อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมส่งแผ่นวีดิทัศน์ให้ฝ่ายสารบัญด้วย อะไรนะคะ วีดิทัศน์หรือวิดีโอ รับทราบค่ะ
ช่วยเหลือประชาชน
อันไหนเป็นมีข้อติดขัดในเชิงระเบียบ
ปฏิรูประบบราชการให้ประชาชนพึงพอใจ
ด้วยกลไกรัฐสภา
กรรมาธิการเราเองเนี่ยได้ลงในพื้นที่
การบูรณาการให้เกิดองค์รวมและมีเป้าหมายอันหนึ่งเนี่ยจะทำให้การช่วยเหลือจากภาครัฐไปได้ครบทุกกลุ่ม
กับภารกิจการทำงานของคณะกรรมาธิการ ในรายการบทบาทกรรมาธิการทุกวันศุกร์เวลา 15 นาฬิกา ทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภา
คำถามที่คุณสงสัย
ผมกับข้างบ้านเนี่ยฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้ที่เขายื่นขึ้นมา
กฎหมายที่คุณอยากรู้
ก็มีรถอยู่คันนี้ค่ะ ที่เราจะไปแล้วจะมีปัญหากับอำเภอไหม
ติดตามรับชมรายการสายด่วนรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ปรึกษาปัญหากฎหมายโทร 02-206-6102 และ 02-206-6103 Line ID @10hotline สายด่วนรัฐสภาทุกปัญหามีทางออก
คุณผู้ชมครับจากแผนการขับเคลื่อนประเทศไทยนะครับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนั้นถือได้ว่าเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับเพื่อที่จะทำให้ทุกพื้นที่ของประเทศไทยนั้นมีความเท่าเทียมกัน แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาสู่ความเจริญรุ่งเรืองเป็นภาพรวมของประเทศไทยครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับไม่ใช่แค่การขับเคลื่อนครับของภาครัฐของรัฐบาลนะครับหรือว่าภาคราชการเท่านั้นครับสิ่งสำคัญนั่นก็คือพี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยแหละฮะที่พวกเราต้องร่วมมือร่วมใจกันในการขับเคลื่อนครับวันนี้สิ่งดีๆนะครับของคุณธรรมข้อหนึ่งครับที่เราจะมาร่วมกันขับเคลื่อนสังคมไทยให้เป็นสังคมที่มีความสุขนะครับแล้วก็เต็มบริบูรณ์กันนะฮะลดความเหลื่อมล้ำในสถานที่ต่างๆไปได้นั้นก็คือเรื่องของหลักคุณธรรมในความเป็นจิตอาสาครับวันนี้ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะครับเรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของจิตอาสามาฝากกันครับ
คือพี่เนี่ยชอบ ชีวิตที่เรียบง่ายและอยู่กับธรรมชาติ ซึ่งชนพื้นเมืองโดยเฉพาะชาวกะเหรี่ยงหรือผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยจะเป็นคนที่แบบ มีเมตตาสูงมาก แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเพื่อตนเอง ถ้าเราได้สืบทอดวิถีชีวิตที่พอเพียงแบบบรรพบุรุษที่เป็นคนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็จะทำให้โลกนี้เนี่ยเป็นโลกที่มนุษย์อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็อยู่กับมนุษย์ด้วยกันเองเนี่ยโดยเบียดเบียนกันน้อยที่สุด คนที่มองว่ายากเนี่ยอาจจะเห็นว่าเอ๊ะไปอยู่ได้ยังไงเป็นผู้หญิงคนเดียวไม่มีไฟฟ้าไม่มีประปาสำหรับพี่เนี่ยไม่รู้สึกว่ายากเพราะว่ามันอยู่ที่ใจของเราถ้าเรามีใจรักแล้วก็มีศรัทธาที่จะทำงานนี้เนี่ย ก็ไม่มีอะไรยากก็จึงรู้สึกคุ้นเคยเราคิดว่านี่เป็นชีวิตที่เราเลือกแล้วว่าเป็นชีวิตที่มีความสุขเราควรจะทำประโยชน์ ในที่ที่ไม่มีใครไปอ่ะไม่ใช่ว่ามองเห็นว่าเรื่องนี้มันสำคัญหรือตัวเราสำคัญแต่แค่ว่าทำในสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำแค่นั้นเอง แล้วก็ทำด้วยความสุขไม่ใช่เสียสละเพราะถ้าคิดว่าเราเสียสละเนี่ยเราจะเหมือนกับเรียกร้องบุญคุณ การรณรงค์เรื่องจิตอาสาเนี่ยมีมากขึ้นแต่ว่าอยากให้เป็นจิตอาสาที่มันมีรากลึกอะค่ะไม่ใช่จิตอาสาแบบไปกวาดถนนอะไรแค่นั้นแต่ว่าว่าไปก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรใช่ไหมคะแต่เป็นจิตอาสาที่รู้ว่าเราจะเป็นประโยชน์ชีวิตของเราจะเป็นประโยชน์ กับผู้ที่ต้องการไม่ใช่เป็นประโยชน์เพื่อตัวเราเองที่ทำให้เราคิดว่าเราน่าจะเป็นเม็ดทรายเม็ดเล็กๆอะที่สร้างทางให้คนเดินหรือเป็นแค่ดอกหญ้าเล็กๆที่ทำให้ป่านั้นสวยงาม ทุกอย่างมีความสำคัญหมดที่จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมอะค่ะแต่ไม่ได้คิดใหญ่คิดเล็กๆแล้วก็ที่สำคัญคือด้านจิตใจข้างในเนี่ยทำใจของเราให้บริสุทธิ์คิดว่าเรื่องของการพัฒนาจิตข้างในเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องทำควบคู่ไปกับการทำหน้าที่เพื่อสังคมเพราะถ้าใจของเราไม่นิ่งใจของเราไม่มั่นคงเรายังหวั่นไหวเรายังต้องการให้สังคม เห็นว่าหน้าที่ของเราสำคัญทำอะไรแล้วคนต้องยกย่องสรรเสริญเนี่ยมันไม่มีความจำเป็น แต่เราทำด้วย จิตใจที่รู้ว่าสิ่งนั้นมันเป็นประโยชน์ใครไม่รู้ก็ไม่เป็นไรแต่เรารู้ว่าเราทำสิ่งที่เป็นประโยชน์
คุณผู้ชมครับความพอเพียงนั้นเป็นหลักความจริงของการดำเนินชีวิตสู่ความสุขครับหากเรารู้นะครับว่าเราพอในวิถีที่เรามีอยู่แล้วก็สามารถจะพัฒนาต่อยอดไปได้นั้นก็ถือได้ว่าจะเป็นหนทางครับในการที่จะทำให้ตัวเราเองนั้นมีความสุขขึ้นมาได้ครับและหลักความพอเพียงนั้นพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระองค์ได้พระราชทานแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไว้ในช่วงของที่บ้านเมืองเรานั้นมีวิกฤตครับและสามารถที่ใครที่สามารถน้อมนำไปใช้ก็สามารถผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้เช่นกันนะครับนี่ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆครับของการที่เราได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงรวมไปถึงการที่เรามีใจเป็นจิตอาสาครับในการที่จะลงไปช่วยเหลือ เกื้อกูลนะครับในพื้นที่ที่เขามีความต้องการจากสิ่งที่เรามีอยู่แค่นี้เองครับสังคมไทยนั้นก็มีความสุขได้มากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับได้มีการบันทึกเอาไว้นะครับในแอปพลิเคชัน Moral Touch ครับของทางศูนย์นะครับซึ่งแอปพลิเคชันนี้สามารถเข้าถึงง่ายๆในนั้นนะครับจะมีเรื่องราวของการถอดรหัสคุณธรรมในพื้นที่ในชุมชนต่างๆครับรวมไปถึงงานวิชาการนะครับแล้วก็หลักคิดง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องราวครับที่จะทำให้ตัวเราเองนั้นสามารถที่จะปฏิบัตินะครับในบนพื้นฐานของคำว่าคุณธรรมเนี่ยแหละฮะเพราะคุณธรรมเนี่ยทุกคนสามารถทำได้และถ้าเกิดว่าเราทำได้ขึ้นมาไม่ใช่ความสุขที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราเองเท่านั้นครับแต่สังคมมีความสุขได้อย่างแน่นอนนะครับสแกน QR Code เลยครับก็จะเข้าไปสู่การติดตั้งนะครับของแอปพลิเคชัน Moral Touch ที่ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนั้นได้มีการผลิตขึ้นมาได้มีการทำขึ้นมาให้กับพวกเราทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงกับหลักการของคำว่าคุณธรรมเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่เราสามารถเข้าถึงได้สามารถแบ่งปันกันได้ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมและทีมงานต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามครับและกลับมาพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ